เมื่อวัยรุ่นไทยส่งงานไปโชว์ไกลถึงเมกา ปัญหาก็โคตรจะเยอะ พวกเขาจะผ่านมันไปได้ยังไง Ep ห้า พักผ่อน ถึงเราจะไม่ได้ติดตั้ง แต่งานก็ต้องดำเนินต่อไป Ep นี้ขอพักความเศร้า แล้วพาทุกคนไปเดินชมงานของศิลปินท่านอื่นกัน นี่คือลานกิจกรรมหลักที่ใช้เปิดงาน มีดีเจกับเวทีเล็กๆ มีเกมให้เล่น แล้วก็รถ food truck อยู่รอบๆ ตรงนี้ที่ควรจะตั้งงานของเราก็เป็นโชว์ควงกระบองไฟ ข้างๆก็เป็นโชว์แกะสลักน้ำแข็ง จุดเปิดงานก็จะมีอยู่แค่นี้ ส่วนที่เป็นชิ้นงาน installation จะถูกกระจายอยู่ทั่วเมือง เดี๋ยวผมจะพาไปดูชิ้นหลักๆ ที่เป็นไฮไลท์ของงานนี้กัน ชิ้นแรกเป็นเหมือนใบพัดหลายอันซ้อนกัน หมุนเป็นซีนมีมิติ ดูเพลินมาก ชิ้นต่อมามีชื่อว่า Wave เป็นแท่งไฟเคลื่อนที่ไปตามรางรูปทรงคล้ายคลื่น ส่วนชิ้นนี้เป็นหลอดไฟรูปทรงคล้ายรังผึ้งขนาดใหญ่ที่มีมิติ เล่นไฟเป็นซีน immersive สุดๆ ชิ้นต่อมาเป็นนกเป่าลม interactive มีหลายตัวเลย ถ้ากดปุ่มก็จะมีเสียง และสุดท้ายเป็นงานไฟ interactive ที่อลังการมาก เสียดายตอนที่ผมไปเดินเขายังไม่เปิด ผมเลยกลับมาซ้ำในวันที่เขามีงาน และเป็นงานที่ผมชอบที่สุด Silent Disco เป็นงานที่มองจากข้างนอกคือเงียบมาก แต่เขาจะแจกหูฟังแบบนี้ให้คนละอัน พอใส่แล้วทุกคนบันเทิงสุดๆ มีดีเจเปิดเพลงให้เราฟังสดๆเลย เอาจริงผมก็เพิ่งเคยเห็นตัวเองเต้น ดูไม่สนิทกับร่างกายเลย ขอบคุณที่ดูมาจนถึงตอนนี้ Ep หน้าถึงเวลาที่เรารอคอย ในที่สุดตู้ของเราก็มาถึง การติดตั้งจะโหดหินแค่ไหน ฝากทุกคนติดตามครับ